คมชัดลึกบันเทิงขอพาคุณผู้ชมมาส่องความหวานของเหล่าคู่รักดารา ที่บอกเลยว่าอวดโมเมนต์ในวันวาเลนไทน์ได้หวานฉ่ำจนน้ำตาลเรียกพี่กันเลยทีเดียว มาเริ่มต้นกันที่คู่รักซุปตาร์ตัวแม่อย่างชมพู่อารยา และสามีน็อตวิสรุตงานนี้บอกเลยว่าพ่อน็อตจัดหนักจัดเต็มหอบดอกไม้ช่อโตมอบให้แม่ชม พร้อมโพสต์ภาพระบุแคปชั่นว่า My Valentine ส่วนแม่ชมก็โพสต์ภาพของเธอและสามีสลับกันถ่ายภาพกับดอกไม้ น่ารักหวานแหววสุดๆไปเลยจ้า มาต่อกันที่อีกหนึ่งตัวแม่ของวงการบันเทิง นั่นก็คืออั้มพัชราภา งานนี้หวานใจอย่างไฮโซโพกก็โพสต์ภาพคู่สุดหวานริมทะเล และช่วงเย็นก็ลงสตอรี่ไอจีสุดหวาน ที่อ้ำสั่งดอกกุหลาบร้านเดียวกันเพื่อให้พก แต่ดันให้พกไปรับดอกไม้ให้ พาเอางงไปตามๆกัน แต่ก็น่ารักไม่เบาค่ะ
พกเหรอ
ใช่
แล้วคืออะไรอ่ะสั่งให้แล้วให้พกฝากพกไปเอา
เดี๋ยวมันไม่ทันวันนี้คนเขาสั่งดอกไม้กันเยอะ
เออ งงมากเลยอ่ะแอบสั่งให้
ในเมื่อร้านเดียวกันแล้วก็เอามารับมาเลยทีเดียวสิ
ตอนพกไปรับเขาบอกว่าอ๋อคุณอ้ำฝากอีกช่อได้ไหมคะให้เอาไปด้วยงงอะของใคร
น่ารักไหมคะ
ได้ค่ะน่ารักค่ะ
ส่วนของเขาไปอันนี้
อืม
โอ้ยหนักมากเลย
อ๋อ โอเค
ยังไม่ได้จ่ายตังค์นะฝากจ่ายด้วยได้ปะ
ได้ สรุปนี้พกซื้อให้ตัวเองฮะ
ใช่ กลัวพวกไม่มีดอกไม้อ่ะ
โอโอเคโอเค
นี่ครับ
ค่ะ
ให้อ้วนนะ
โอเค
ส่วนคู่นี้เขาก็เสิร์ฟความหวานต้อนรับวันวาเลนไทน์ก่อนใคร จนคิดว่าประกาศข่าวดีสวมแหวนขอแต่งงานซะแล้วสำหรับคู่ของหมากปริญและคิมเบอร์ลี่ ทั้งคู่พากันไปดินเนอร์สุดหวาน เรียกว่าวิวดีแถมคนข้างกายก็ดีไม่แพ้กันเลยทีเดียว สำหรับคู่ของณเดชน์ญาญ่าก็จัดเต็มฉลองวาเลนไทน์สุดหวานอวดภาพคู่ พร้อมทุกอย่างในรูปที่เป็นรูปหัวใจ ทั้งจาน อาหารในจาน หรือแม้กระทั่งพิซซ่าก็ยังเป็นรูปหัวใจด้วย โดยสาวยาย่าระบุแคปชั่นว่า Happy Valentine Day from us นะคะ ด้านณเดชน์ก็โพสต์ภาพเซตหวานๆเช่นกัน ทำเอาแฟน NY ฟินกันทั่วหน้าเลยจ้า ในส่วนของแต้วณฐพรและไฮโซประไนก็ควงกันไปดินเนอร์พร้อมโพสต์ภาพหวานท่ามกลางธรรมชาติ ดูเรียบง่าย เพื่อ Happy Valentine Day นอกจากนั้นยังมีภาพแต้วคู่กับดอกไม้ช่อโต เรียกว่าน่ารักไม่แพ้คู่อื่นค่ะ และอีกหนึ่งคู่ที่บอกเลยว่าน่ารักสดใสนั่นก็คือใหม่ดาวิกากับเต๋อฉันทวิชช์ที่โพสต์อวดภาพคู่หวานๆแถมยังเห็นเต๋อลงสตอรี่เอากุหลาบไปให้ใหม่และลงภาพคู่รัวๆหวานฉ่ำรับวาเลนไทน์ นอกจากนั้นยังมีอีก2คู่ที่บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์ให้แฟนแบบยิ่งใหญ่สมกับเป็นคู่รักสายเปย์นั่นก็คือคู่ของฮั่นเดอะสตาร์กับจียอนงานนี้ฝ่ายชายขอบอกรักให้ดังกว่าเดิมด้วยการทุ่มทุนขึ้นจอยักษ์ข้างห้างดังเพื่อแฮปปี้วาเลนไทน์แฟนสาวยิ่งใหญ่อลังการจริงๆค่ะ และอีกหนึ่งคู่รักที่หวานไม่แพ้กันแข่งกันเซอร์ไพรส์กันไปมาจัดหนักจัดเต็มทั้งวันเกิดวันขอเป็นแฟนเมื่อวาเลนไทน์ทั้งทีก็จัดเต็มไม่แพ้ทุกเทศกาลค่ะนั่นก็คือคู่ของเบสและตรงๆงานนี้นะคะเบสก็จัดรถทัวร์ทั่วกรุงเทพให้ตรงๆตรงๆก็ซื้อคอมแม็กสีชมพูสีโปรดให้กับเบสด้วยเรียกว่าผัดกันเปย์แบบหนักๆพาแฟนคลับฟินกันกระจาย สำหรับคู่รักรุ่นใหญ่สายเปย์ที่ไม่พูดถึงคงไม่ได้นั่นก็คือจิ๊บวสุและจ๊ะจ๋าพริมรตางานนี้นะคะจิ๊บก็จัดฉลองวาเลนไทน์และครบรอบงานแต่งงานมอบรถดอกไม้พร้อมเงินขวัญถุงที่ใครเห็นก็ต้องอิจฉากันเลยทีเดียวจ้า พามาดูคู่รักสุดคิ้วอย่างแพตตี้และแดนที่ควงคู่กันไปดินเนอร์พร้อมมอบดอกไม้สุดน่ารักเรียกว่าหวานฉ่ำแม้ว่าอายุจะห่างกันแต่ก็มุ้งมิ้งจนคนที่ได้เห็นคลิปต่างก็เขินกันทั่วหน้าค่ะ ทางด้านจักรจันทร์อคัมศิริเมื่อแต่งงานไปแล้วความแซ่บก็ยิ่งเพิ่มขึ้นทุกวันแถมวันวาเลนไทน์ยังจัดเต็มอวดหวานกับคุณสามีถ่ายภาพคู่เป็นเซตลงไอจีด้วย ส่วนคู่รักที่เพิ่งเปิดตัวกันไปอย่างบอยปกรณ์และเฟย์พรปวีก็เกิดเหตุที่หนุ่มบอยประกาศติดโควิดทำให้ไม่สามารถไปมอบดอกไม้ให้กับมือแต่ความหวานคู่นี้ก็ไม่แผ่ววิดีโอคอลหากันและให้คนส่งดอกไม้ให้สาวเฟย์แทนโควิดทำอะไรความรักไม่ได้จริงๆค่ะ และในวันวาเลนไทน์ก็มีคนบันเทิงอย่างตูมตามเดอะสตาร์ที่ประกาศสละโสดขอแฟนสาวแต่งงานเรียกว่าสร้างเซอร์ไพรส์สุดๆแม้ว่าจะคบหาดูใจฝ่ายหญิงได้ไม่นานอย่างไรก็ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ นอกจากคู่รักดาราที่กล่าวไปแล้ว ยังมีคู่รักอีกหลายคู่ในวงการบันเทิง ที่อวดโมเมนต์หวานๆกันอีกเพียบ หวานฉ่ำฉลองวันวาเลนไทน์จริงๆค่ะ